สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมมดเหมือนเดิมนะ แล้ววันนี้ EP เท่าไหร่แล้วนะ EP ที่6แล้วใช่ปะ น่าจะใช่ ผมไม่ได้จำเลย จริงด้วยเนี่ย EP ที่6แล้ว เอ้ย เราจะเจอคู่ต่อสู้ใหม่ๆได้ ไม่เป็นไร วันนี้ผมขอเดินเกมเร็วนะ คือปกติผมก็อยากเดินเกมเร็วแหละ แต่กลัวทุกคนแบบจะได้ดูกันแบบนิดเดียวไง เคยแบบพยายามเล่นให้แบบนานขึ้น แต่ผมรู้สึกแบบนานขึ้นแล้วมันแบบก็ไม่ได้ต่างอะไรกับแบบจบเกมเร็ว ผมเลยแบบว่าจบเกมเร็วมันจะดีกว่าแล้วกันนะ ครับ ผมจะเอาอะไรดีวะ ถ้าจะจบเกมเร็วใช่ปะ หาอะไร กับมดทหารเหรอ เอาเป็นมดทหารลดลง 10% แล้วกัน โอเค เราเข้ามาดูภายในรังกัน โอเค ก็ต่อไปก็ สร้างไป เดินเกมเร็วของผมนี้ไม่รู้ว่ามันจะได้แบบเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่นะ แต่พยายามจะไม่ให้มันเร็วเกินไป โอเคไหม เจอสองรัง เอ้ย แต่ว่าก่อนหน้านั้น แมงมุมบุกบ้าน เองนี่รีบจังเลยฮะ ดูว่าเราจะเล่นเกมเร็วเหรอ บุกมาก่อนเลยเนี่ย บุกมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันเข้ารังเราแน่เลย มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว เอามันก่อน เอามันก่อน สวย สวย เดี๋ยวผมพาไปดู เฮ้ย โอ้ รังปูบอสตาเมื่อกี้นี่ว่า แต่นี้มีลูกน้องแล้วเหรอ แล้วก็รัง แมงมุม สวย อันนี้น่าจะเป็นบอสนี่ บอสของด่านนี้แล้วมั้ง แต่สองอันรังนี้ผมยังไม่เจอนะ แต่ใคร น่าจะเป็นรังแมงมุมแหละ ไม่สิ รังแมงมุมมัน อ๋อ รังนี้ เฮ้ย รังแมงมุมอันนี้แปลกใหม่แฮะ เฮ้ย แมงมุมอันนี้ เท่ว่ะ ทุกคนดูดิ เราเจอรังแมงมุมใหม่นะ คือตัวมันเท่อะ แต่ก็แบบ รังก็สวยด้วยแฮะ ก็เท่านั้นแหละ สุดท้ายแล้วก็ เอ้ย มันมาแล้วว่ะ มันมาบุกบ้านเราอีกแล้ว ไอ้พวกนี้มันห้าวจังเลย แต่ก่อนนั้น เฮ้ย เราได้ทักษะใหม่อะ ความสามารถของอะไรนี่ มันทำอะไรได้ ไม่รู้อะ แต่มันน่าจะดีกับเรา เดี๋ยวพามาดูด้านนอกดีกว่า แหมเล่นกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะพวกเองอะ ผมจะบุกตรงไหนกันดีวะ อะไรยังไม่ได้สร้างเลยนี่วะ ผมจะปิดรังด้านล่างก่อนวะ ใช่ไหม เฮ้ย เราเจอรังอีกรังหนึ่งแล้วนี่ รังนี้ด้านบน โอเค เพราะผมต้องรีบสร้างมาฐานละ คือจะได้มาปิดรังแมงมุมข้างล่าง แต่เรามาขุดตรงนี้เสร็จกันนะ ใช่ เฮ้ยมันปลูกรังเราอีกแล้วขยันจังเลยว่าไอ้พวกนี้ไหน ขอดูหน่อยสิ ดูมันเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมาแล้ว มันเก่งจังวะ ตอนนี้มดเราหาอาหารยากขึ้นนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปโจมตีหมักนัดให้แบบลูกมดเราเลย เนี่ยมันเข้ารังเรามาแล้ว นี่ไงเข้ามาแล้ว เฮ้ยอึดอยู่นะอึดเอาเรื่องเลยแหละ โหโดนขนาดนั้นเฮ้ย จริงจังวะเนี่ย โอ้โห เราสูญเสียเท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยมัวแต่ดูว่ามัน ว่ามดเราจะแพ้ปะไม่ได้เชียร์ให้แพ้นะแค่อยากจะรู้ว่ามันจะแพ้ไหมช็อตเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าไม่ไหวแล้วทุกคน เราต้องรีบอัปเกรดแล้วมดผมก่อนแล้วกันฝั่งนี้ ไม่น่าไหวอ่ะฝั่งนี้ปะ ผมกลัวว่ามันจะออกมานี้กันไง นั่นไงนั่นไงมาอีกแล้ว งั้นเอาสักสองตัวสองนี้แล้วกัน ออกมาไหม พวกเองไม่ออกมาเหรอ ส่งมาแล้วแต่ทำไมพวกเองไม่มาอ๋อมาช้า โอเคมาช้าแต่ก็มานะ เฮ้ยผมจะได้ หาตอนนี้ไว้ก่อนไงเดี๋ยวพวกเองไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวถึงคิวเองอยู่แล้ว โอเค กลับก่อนกลับก่อน ใส่อย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งห้าวนั่นไง ใส่ ให้มันเดินสำรวจตรงนั้นแหละ มันไปไหนกันหมดเมื่อกี้เนี่ยคือผมสร้างมาเยอะอยู่นะ แหม มันบุกมาแล้ว มันบุกมาหาเราแค่สี่ตัวเนี่ย ไหนเขาดูเอ๊ะพวกเองอ่ะ มันมาแล้วมันมาแล้วผมไม่อยากให้มดขนของผมแบบเจอศึกสักเท่าไหร่เพราะตอนนี้เราจะสูญเสียไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ดูดิ มดขนของผมเหลือแค่5ตัวเองผมสร้างมันไว้เยอะมากเลยนะทำไมมันเหลือกันแค่นี้เองวะ ผมว่าไม่ไหวแล้วผมต้องไปปิดหลังด้านล่างอะ ผมอยากได้อีกสักตัวหนึ่งอะจะได้ใส่ perk ไป จะปิดรังด้านล่างก่อนนะ ปิดเลย คือมันเป็นอุปสรรคกับเราอะ ใช่เราจะได้มาหาอาหารด้านล่างกันไง ขี่ให้หมด เฮ้ยรังเดียวพวกเองตีกันนานจังอะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ทำไมมันนานผิดปกติวะ สวย เกือบจะล่มจมอีกแล้วเรา ไม่หลาบไม่จำเลย ทำไมว่าเราสร้างไว้เยอะอยู่นะ เสียเกือบหมด หรือว่าผมจะมาตัดกำลังมาอีกอะ ส่งมาตีด้านซ้ายปะด้านซ้ายล่างตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่ได้ยาก โอ้ ไม่ได้ยากไม่ใช่ละ มีเยอะอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ มันเป็นเพราะอะไรวะ ทำไมมดผมมันถึงหาย เป็นเพราะไอ้พวกมุมแมงมุมนี่แน่เลย ดูดิ จริงด้วยทุกคนดูดิ ตอนมันบุกมาเราเสียไปเยอะเลย เนี่ยแล้วมดทหารผมก็เหลือแค่2ก็พอ ศึกนี้จบแต่ผมว่าต้องสร้างมดทหารรัวๆก่อน ใช่ ไม่งั้นมันไม่ไหว มันอึดอยู่นะไอ้พวกเนี้ย โอเค มดทหารผมหมดเกลี้ยงเลย ฝั่งนี้บุกมาเสร็จผมอยากบุกมันคืนมากเลย เอาคืนเลยปะ แต่ผมยังไม่มีอันนั้นเลยดิ ผมว่าผมอยากอัปเกรดมดผมก่อน เนี่ย แต่ให้มดผมมาเก็บฝั่งนี้ เดี๋ยวใจเย็นแล้วกัน อยากจะเอามันคืนอยู่นะ แต่กำลังคนเราไม่พอไง ปล่อยมันไว้ก่อน ปล่อยมันไว้ก่อน รอมันเข้าล่างมา รอมันเชือด ใช่ เดี๋ยวรอมันมาเชือดดีกว่า มาแล้ว ดูกันดิ เราตีมันเข้าทีละ1อ่ะ มันตีเราเข้าทีละ3อ่ะ ดูดิ คือพวกเองจะเกินไปบางทีอะ โอ้โห อ๋อ ยังเป็นไซส์ลูกอยู่ โอเค ยังเป็น size mini อยู่ เฮ้ยไม่ดิ บอสใหญ่จะบุกด้วยอ่ะ เองจะบุกมาด้วยอ่ะ ไม่ใช่ ลูกปูแฮะ อ๋อ โอเค มาเลย มาเลย ลูกปูพวกนี้กับ มด เอ้ย ไม่ใช่ดิ แมงมุมอันนั้น ใครเก่งกว่ากันวะ น่าจะเป็นมุมพวกนั้นนะ เฮ้ย มันไม่สนใจเราเลย โอ้ย มันตีเราเข้าทีละ3เหมือนกันเนี่ย โอ้โห สูสีกัน 2ตัวเนี้ย ทั้งปูแล้วก็แมงมุมไอ้นั่นอะ โอเค ไหวไหมวะ ไม่รู้แฮะ เอาวะ ศึกเริ่มแล้ว คือด้านบนบุกเรา เราไม่มีหน่วยคุ้มกัน แย่แล้วทุกคน เราไม่มีหน่วยคุ้มกันราชินี ด้านบนจะบุกเรากี่ตัวเนี่ย 4ป่ะ มาละ 4 4 5 ตัว ด้านล่างก็จะ มันสั่งยกเลิกได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ เราบุกมาแล้ว อ้าว มันก็บุกเราเหมือนกันเนี่ย แย่แล้วทุกคน เราต้องรีบจบตรงนี้เพื่อรีบกลับหลัง โอ้ ไม่ทัน ไม่น่าทันอ่ะ เรามีมดทหารอยู่ในรังอยู่ไหมวะ เราต้องเข้ามาดูในรังก่อนเว้ยมันปลุกเข้ามาแล้วเอามันคุ้มกันราชินีกัน เราบุกมันมันก็บุกเราจบแล้วเฮ้ยถ้าเราคุ้มกันตรงนี้ได้คือไหว เกมไปต่อได้ ได้ปะวะแต่เราจะสูญเสียเยอะดิ ดูตอนนี้ตันกันหน้ารังเลย กลืนไม่ได้ขายไม่ออก โอ้ยเกือบ แหมเองเฮ้ย เอาดีมดละหายหมดเลยเหรอ รังมันก็ไม่แตกทุกคน เฮ้ยเกินไปรังเนี่ย เดินเกมพลาดไปแล้วจบแล้ว แล้วเสียทรัพยากรไปกับมดทหารเยอะมากเลยนะอ๋อแมงมุมบุกรอดไหมนอรอดไหมนอเฮ้ยรอบนี้มันมาเยอะยังอะ มดทหารเราไม่น่าไหวอะ ดูดิ อ๋อ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมเห็นมดเต้นไหม <laughs> เมื่อกี้เห็นเอ้ยมันเสร็จแล้วนี่ ต่อไปก็ มดอะไรต่อดี เอามาสำรวจป่ะ อันนี้ใช้8เลยฮะ คือ อะไรดีวะเดี๋ยวกัน อันนี้อะไรกันนะ ข้างล่าง มันหมดไวจังเลย ว่าผมอยากจบรังนี้มากเลยแต่ มันส่งไปแค่10ตัวมันไม่พอ เราสูญเสียไปเยอะมากเลยช็อตเมื่อกี้เนี่ยเกือบล่มจม ยังมาตรงนี้อยู่นะแต่ปูมันคลองอ่ะใช่ถ้าเรามาเราจะเสียหมดคนงานเราเรื่อยๆไงไม่คุ้ม ตรงนี้มันช่างยั่วเหลือเกินเลยข้างล่างนี่ก็มีนะแต่มันจะเดินไกลไง คือเดี๋ยว เนี่ยอาหารมันเริ่มอยู่ไกลรังเราเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องเดินออกมาไกลเรื่อยๆ แล้วพวกนี้ก็โจมตีเราไม่หยุดเลยเห็นปะ เราจะได้สูญเสียไปแบบนี้เรื่อยๆ เอามันเอามันเอามัน โหไม่ไหวอ่ะทุกคนขนาด 2-3 ตัวลุมมันยังเอาไว้อีกตัวหนึ่งไม่ลงอ่ะ ไม่คุ้มอ่ะ ดูดิ ดูมันทำ กับลูกๆอ่ะ ได้ ผมขอสร้างอันนี้ทับเลยแล้วกัน ที่เก็บอาหารทับเลย โอเค โอ้ยเยอะเหลืออยู่เหลืออยู่ ทำตรงนี้เสร็จก็น่าจะมีที่เก็บเหรียญแล้ว อ๋อนี่เหรอทุกคน อ๋อจะไปให้ราชินียิงโอเค ได้เห็นละ ตรงนี้เราได้สร้างไว้ไหม อ๋อนี่ไง ตรงนี้ด้วยนะ โอเคตอนนี้มี17ไหวปะ17ตัว ตอนนี้ผมอัปเกรดอ๋อ อัปเกรดขั้นสุดท้ายใช้16เลยเหรอ หรือเอาอันนี้ก่อนดีไหม อันนี้คุ้มกันเราก่อนไหม ใช้แค่4เองนะ โอเคอันนี้มาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้จำนวนเยอะขนาดเนี้ย ไม่ไหวก็ให้มันรู้กันไป สวยคืออย่างน้อยก็แบบ save ตัวเองสัก30ตัวบุกไปพร้อมกัน ก็น่าจะไหวแต่ตอนนี้ ไม่น่าไหว20ตัวไม่น่าไหว ใช้ขนาดคุ้มกันรังยังเต็มกลืนเลยทุกคนเลย นี่ดูดิ ดูมดองครักษ์เราเนี่ย มดองครักษ์เราไหวปะ ไหวแล้วไปถึงมดองครักษ์ผม เห็นไหมก็ไหวไหว ไหวอยู่ สวย ผมว่าต้องสร้างมดองครักษ์เพิ่มแล้วแต่ตอนนี้อาหารเรามีน้อย ตัวหาอาหารเรามันน้อยลงแล้ว เสียงมาเอาฝั่งนี้ก็ไม่น่าได้ข้างบนนี้มันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะเอาด้านบนก่อนไหม โอ้ไอตัวนี้มันตัดกำลังเราให้ โอเคปล่อยมันไปตัวเดียว ทุกคนอย่าทำให้เราผิดหวังนะเอาชนะมันมาให้ได้นะถ้าเราชนะรังนี้รังเราจะเจริญไปอีกขั้น อุ้ยสวย สวยชนะ นี่ก็บอกแล้วชนะเห็นปะ เคลียร์ให้หมดเลยที่เหลือ ตัวอะไรเกะกะเอามันออกให้หมด เนี่ย เดี๋ยวรังข้างล่างเดี๋ยวพวกเองเจอ ดูมันห้าวดูมันห้าว เฮ้ยมันตัดกำลังกันไปกัน สวย ดู มดทหารเราโคตรห้าวอะจังหวะเนี้ย เอาอีกแล้วปะเอาอีกแล้วปะออกมายังออกมายังออกมาแล้ว เรียบร้อย2ตัวที่เหลือพวกเอง เฮ้ยปูก็บุกบ้านเอาดิ ไม่น่าใช่ปูบอสน่าจะเป็นปูตัวเล็กๆไม่เป็นไรปล่อยมันไป สวย เรียบร้อย พวกเสี้ยนหนามนี่ต้องถอนมันออกทั้งหมดเว้ย เหลือแต่ปูตัวเล็กๆใช่ปะใหญ่น่าจะบุกด้วยแน่เลย ใช่ เพราะว่ามันจะหมดแล้วนี่ไง เราส่งไปได้แค่ทีละ 3 ครั้งเอง เฮ้ย เอามันเอามันเอามัน น่าจะกลับมาแล้วมั้ง เอ้าพวกเองทำอะไรไม่ยอมกลับบ้านเนี่ย มาไม่บอก สวย สวยอย่าเพิ่งไปใจกับมันนะ กลับมาก่อนพวกเองไปไหนกันนะโหเดินแทบจะสุดแมป เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเราเจอกันบอส นี่ล่ะบอสของด่านนี้ ด่านที่แล้วก็เองใช่ปะ ได้ เดี๋ยวเราเจอกันแค่นั้นแหละรอหน่อย เนี่ยเราจะได้รู้ไงว่า ว่ามันเก่งแค่ไหน เอาปะ ถามใครถามคนดูไง ไปเลยแล้วกัน ผมจะรอดูตรงนี้แหละ เองกลับมาเฝ้ารังด้วยดี อย่าเพิ่งไป เฮ้ย เราส่งมาได้แค่2ตัวนี่ไง นึกว่าเราส่งมาได้20ตัวเอง 30อยู่ เราจะรังแกมันเกินไปปะวะ ไม่หรอก <laughs> ไม่หรอก ใช่ปะ มาแล้ว มันก็รู้ว่าเรามาฮะ มันมาแล้ว โอ้ยรังมาแตกเร็วมาก เฮ้ย อย่าเพิ่งแตกเร็วขนาดนี้ อย่าบอกนะว่าชนะ มันมีตัวเดียวเองเหรอ ผมนึกว่ามันจะมีตัวใหญ่ๆผมอีกตัวหนึ่ง โห ไม่เป็นไร อย่างนั้นก็ได้ล้างแค้นละ เมื่อวานเราชนะมันง่ายเกินไง แต่ว่าวันนี้เราก็แบบ อย่างไรวันนี้ก็ได้สู้ด้วย ใช่ปะ <laughs> ผมพยายามจะไม่จบ ไม่แบบ ไม่เล่นจบเร็วแล้วนะ พยายามเล่นให้มันนาน นานแต่แบบไม่ได้นานมากอะ ทุกคนชอบแบบไหน คอมเมนต์บอกผมได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย